ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ห้องพี่ดรีมจะถูกระเบิดภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
ทำงานเสร็จสักที ไม่มีใครอยู่สตูเลยเหรอวะ หิวจังเลย มืดเร็วจังเลย เพิ่งทำงานได้ไม่กี่ชั่วโมงเอง กลับไปดูเมะต่อดีกว่าแฮะ ไม่อยู่แล้ว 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 มันจะตามมาเปล่าวะ ชิบหาย
Cut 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 ไม่
คันละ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 
cut ไม่เอาแบบนี้สินัด ที่เรา
ไม่ใช่ละ
โอ้ยไม่น่าให้นัดมันเป็นไอ้นี่เลยมันเหมาะกับตัวร้ายอะแม่งเอ้ย ไม่เป็นไร
เออจบแล้ว
โอเค
หนูอะไรกันนะ
เข้าใจ เอางี้ นั่นแหละเก้านั่นแหละก็คือเดี๋ยว จะให้นัดกับออมสินเนี่ย ไปพักแล้วไปซ้อมบทกันก่อนเดี๋ยวพี่ให้ไปพักตรง ร้านนี้ก็ได้ร้านไอ้เก้าอ่ะไปพักกันก่อนไปพักซ้อมบท
ฮะ
I need sushi.
นั่นแหละเชิญเลย
วางซูชิไว้กินได้เลย
โอเค
Sushi.
บอยเก้าเดี๋ยวขอคุยให้ทำความเข้าใจบทให้มากขึ้นมึงจะได้แบบ คิดออกในการถ่ายกับการถือไมค์ให้มัน
ได้
ไม่หลบมุมก็คือว่าตอนที่ถ่ายเมื่อกี้มันยังมีไฟอยู่มีไฟเข้าอยู่เดี๋ยวไปคุยตรงไหนดีวะ
อ่า
ร้านไอ้นัทก็ได้ปะ
มามา
ตรงนี้ก็ได้แถวนี้ก็ได้
ตรงนี้ใช่ไหมตรงไหนอ่ะเอา
อ่า แถวนี้แถวนี้
ได้หมด
อ่ะ
ได้หมดอะ
ตรงนี้ก็ได้อ่ะพวกมึงนั่งเลยเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังว่าบทมันเป็นยังไงนะ
แถวนี้ก็ได้ เออ
โอ้ก็คือมันมืดแล้วมันก็ง่วงๆประมาณว่าเดี๋ยวก็คือฉากเมื่อเช้าอ่ะที่ไอ้ก้าวยังไม่มาก็คือไอ้บอยจะรู้ว่าเป็นฉากที่แตมเนี่ยโดนผีหลอกก็คือผีออมสิน ถูกไหม
อ่า
แล้วทีนี้ก็คือว่าออมสินก็คือออมสินหลอกจนแบบว่าแตมแบบว่าเป็นแบบเป็นบ้าไปเลยก็คือแบบ
ใช่
พูดกับใครไม่ก็ไม่พูดด้วยเลยอะอะไรประมาณนั้น
อ่า
แล้วทีนี้พอมาฉากต่อมาปุ๊บก็คือมาฉากที่สตูดิโอของเราใช่ไหมก็คือเป็นนัด
อืม
แล้วทีเนี้ยนัดอ่ะก็คือ ในเนื้อเรื่องนะไม่ใช่เรื่องจริงนะในเนื้อเรื่องคือเป็นแฟนกับออมสินแล้วทีเนี้ยออมสินอ่ะคือ
อืม
อ่า
แบบว่าตายไปแล้วอ่ะ
ผี
แล้วทีเนี้ยที่นัดมันวิ่งมาที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ก็คือว่านัดยังไม่รู้ว่าเป็นออมสิน เออ get ไหมพอ get ไหม
อ่า get อยู่
ก็คือว่าเนื้อเรื่องพล็อตของหนังก็คือว่าจะเป็นแบบว่าสามเรื่องในหนังเดียวกัน
อ่า
get ใช่ไหมก็แต่เป็นผีเดียวกันก็คือว่าเดี๋ยวไอฉากไอหนังไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอเนื้อเรื่องแรกอะเนื้อเรื่องแรกอะที่ถ่ายไปก็คือไอเนื้อเรื่องที่สองก็คือแตมเนื้อเรื่องที่สามก็คือนัทแล้วเนี่ยก็คือฉากสุดท้ายแล้วที่เป็นนัท
อ่า
ก็เดี๋ยวให้มึงทำความเข้าใจคือพอเข้าใจไหม
อ่า
ว่าควรวางมุมกล้องยังไงอะไรยังไงถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวกูจะไปได้ไปวางให้ก่อน
อืมเข้าใจอยู่
เข้าใจใช่ไหม
ได้ได้
มึงถือไม้ได้ใช่ไหมนัทเอ้ยไม่ใช่นัท
อ่า
<laughs> เก้า
เออถือได้อยู่
ได้นะ ถ่ายเลยไหมถ่ายเลยไหม
เออ
เอาเลยก็ได้มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ่ะกาแฟไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปไป
ไปไปไป
ไป
แต่กูก็รู้สึกบึงแบบ เคว้งเคว้งไงไม่รู้นะถ่ายตอนคืนแล้วแบบหนังผีมันก็
เอ๊ะสองคนมาได้แล้ว
มันได้อารมณ์ดี
รู้มันครั้งแรกกูกลัวไงประเด็นน่ะแล้วออมสินแม่งก็คืออินเกินแต่มันบทที่พูดมันกูไม่ต้องการอย่างนั้นมันพูดอีกแบบอะออมสินอะกูงงอะ
ก็แบบ <laughs>
ไปนู่นไปนู่น
ก็ว่าอยู่ออมสินแปลกๆครับวันนี้ก็
เออ
คิดมากก็ไม่ได้อะไรหรอกเนาะ
ออมสินโอเค
ถ่ายไป
เออ costume ดีเว้ยไอ้ก้าวมึงแต่งหน้าให้ออมสินดียังวะ
เออเอ้ยแป๊บหนึ่งพี่คุยกับกูหน่อยมาคุยกับกูก่อน
ดีกว่าก่อน ว่า
กูคิดว่าไม่ใช่ออมสินว่ะ
โอ้ออมสินกูจำรูปร่างได้แม่
ไม่คือฟังกูก่อน คือตัวมันเย็นเว้ยเย็นแบบผิดปกติเว้ย
คือเข้าใจมันต้องอินเขามันต้องอินนักแสดงมันต้องอินอ่ะมึงคิด
เออ
มันต้องคิดอะไรมาก
แล้วมึงก็ไปหลอกมึงก็ไปจับตัวเขามึงบ้าหรือเปล่า
มึง เออมึงไม่มึงพยายามอยากคิดไม่กูจะกลัวไงมึงเข้าใจไหมนักแสดงไม่อินแต่ผู้กำกับกูจะอินแล้วเนี่ยกูจะกลัวแทนแล้วเนี่ย
เออ
โอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวมุมกล้องบอยเดี๋ยวเอียงซ้ายหน่อย
ได้ได้ได้
โอเคส่วนก้าวเดี๋ยวมึงถือไมค์ตรงนี้เออประมาณตรงนี้กำลังดี โอเคเดี๋ยวนัดโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
เดี๋ยวให้นัดแบบว่าประมาณพูดแบบเดี๋ยวเฉพาะพี่3 2 1แบบนัดก็คือแบบกูแล้วกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตามบทเลยแบบกูแล้วไม่เอาแล้วขออะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวให้ออมสินพูดว่าแกต้องตายอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม
โอเค โอเค
ประมาณนั้นเนาะเออเอาเอ้ยเชี่ยหน้าแปลกๆเว้ย โอเค
เอามาเสร็จละโอเค
โอเคบอยให้สัญญาณเลยก็ได้ขี้เกียจพูดคอแห้ง
โอเคโอเค3 2 1 action
คือกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วอย่านะ กลัวแล้ว
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว cut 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 cut
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอ้ย
cut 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 เดี๋ยวออมสินใจเย็น
คัดละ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 
เอามีดมาจากไหนคือในบทเนี่ยคือพี่ไม่ได้ต้องการให้ออมสินใช้มีดคือให้ออมสินประมาณแบบว่า
ใจเย็นออมสิน
หลอกให้นัดกลัวเฉยๆอ่ะเหมือนที่เหมือน
อ่ะ
สัปดาห์ก่อนอ่ะที่หลอกอายอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืม
เออเก็บมีดก่อน เก็บมีด
เดี๋ยวไม่ก็เอามีดมาฝากที่พี่ก่อนมันอันตรายออมสินเอามานี่ก่อน
เอ้ยดีมโทรศัพท์มึงอ่ะ
ไม่ยังเดี๋ยวค่อยรับขออีก take ขออีก take ก่อน
เออเออเออโอเคโอเค
อ่ะเก็บมีดเก็บนั่นแหละโอเค
เออ เด็กดี
โอเคพร้อมนะนัด
เรดี้โกโก้
ออมสิน โอเค3 2 1 action
กูกลัวแล้วกลัวแล้วอย่านะอย่า
ต้องไม่มีชีวิตรอด
เดี๋ยว cut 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 cut
เดี๋ยว
มันไม่ได้อยู่ในบทนะจำได้ว่ามันไม่อยู่ในบท
ใช่แล้วมีดก็ยังจะถือโอเค
เอามีดมานี่
บ
มาฝากพี่เลยมาฮะ
อยเก้านัดเดี๋ยวเทนออมสินไปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงไปรับโทรศัพท์ก่อน
โอเค
เออ
แป๊บนึงนะ
ออมสินเอามานี่เลย มีดมัน
เฮ้ย
ก็
ไม่ใช่
ออมสินโทรมาเหรอวะ
นัด
ฮะ
นัดเอามีดมาดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพิม
เออว่า
น่าจะไม่ได้ไปถ่ายนะพี่มีธุระหน่อยอะ
ฮะ เดี๋ยว อะไรนะพี่ได้ยินไม่ชัดเลย
มีธุระพี่อาจจะไม่ได้ไปถ่ายขอโทษนะ
นัดเอามีดมาดิ
เดี๋ยวแล้วชิบ แล้วออมสินเดี๋ยวออมสินไม่ได้มาถ่ายเหรอ
นัด เอามีดมา
ไม่ได้ไปถ่ายพี่
ออมสิน
เอาแล้วใครมากับ
อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
เอาใครมากับกูเนี่ยเอา
เอามา
เข้าเร็ว
ฮะอะไรพี่เกิดอะไรขึ้น
รีบขายจะได้รีบกลับบ้าน
คือมันมีคนรูปร่างใครๆเองมาแสดงหนัง โอเคแค่นี้ก่อนขอบคุณมากออมสิน
ฮัลโหลออมสิน
ไว้เจอกันพรุ่งนี้
ฟังพี่อยู่ปะเนี่ย
อ๋อ
โอเค
เดี๋ยวพี่อ๋อ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ฮัลโหล
ออมสินเอามีดมาเฮ้ยมันจะได้กลับบ้านไหม
ฮัลโหล
บอยนัดเก้า
นี่มันมืดแล้ว
come here please
อะไร
อะ
come here พักกอง10 นาทีพักกอง10 นาที
อะ
อะไรวะ
อะไรวะ
come here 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 baby come here
ไปเก็บมีดด้วยไปเก็บมีดด้วยเออ
กู
ว่า
อ่า
มีอะไรจะบอก
ว่า
ว่า
เสียงที่โทรศัพท์มามันไม่ได้ยินถูกไหมแล้วมันสั่น
อืม
อ่า
ทีนี้กูก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นใครที่ไหนโทรมากูก็คงคิดว่าแบบอาจจะเป็นแบบเพื่อนโทรมาอะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายมึงรู้ไหมใครโทรมา
ใคร
ใครฮะ
ออมสินโทรมา
ฮะ นั่นไม่ใช่ออมสินเหรอ
บ้า ออมสินก็อยู่กับเราตรงนี้
อะ
คือมึงฟังกูนะ ออมสินบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วใครมาแสดงหนังกับเราไอ้ชิบหาย
เอา
เออ
ทุกคนใจเย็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 น
จะ
คำดาว
ตั้งสติ
คือสติตั้งสติ
ก่อนนะ คือเหวอเลยคือออมสินโทรมาแล้วบอกว่าพี่ดีมเสียงออมสินชัดเจนกูจำเสียงออมสินได้แล้วกูหันไปมองเพราะกูคิดว่าออมสินแกล้งแต่ออมสินมันคือไอ้ตรงนั้นน่ะที่ผู้หญิงที่ยืนอยู่มันไม่ได้ถือโทรศัพท์แล้วมันไม่ได้พูดอะไรเลยมันถือแต่มีด
แมน
ซึ่งมันไม่ใช่ออมสินน่ะ
ก็ว่าอยู่ตอนนั้นที่จับมือตรงที่ถือมีดอะไม่ยอมปล่อยแล้วเย็นๆ
ชื่อเอาไงดีวะเนี่ยแม่งคือ
ทำไมต้องเจอเรื่องอย่างนี้วะ
โอ้มันโคตร make sense คือมันตรงที่แบบว่ามัน ผีแล้วก็เจอ
โอ้
อะ
เอาไงอ่ะ
อะไรกัน
อะไรไอ้ก้าวอะไรไม่เป็นไร
อะไร
อะไร มึงไม่พูดอ่ะมีปากก็พูดสิ
ไม่พูดเลย
อะไร
อะไรวะ
เป็นไรก็
เอา
ดูอะไร
ใส่ตกใจจนใบแดกละให้ดูอะไร
ดูอะไรวะ ไอ้บอยมึงเช็คในกล้องดิ
ดูอะไร
ว่าไอ้นัทมันได้ยินกับใครไหม
บอกไป
โอ
เช็ค้
มึงมาดูเองเลยเพื่อน
กูให้มึงดูแล้วกูไม่อยากดูกูใจ้ไม่ถึง
โอ นัดมานี่
กูไม่อยากเปิดจอปิดแล้ว
นัดมานี่ มาดูในกล้อง
เออ
ทำไมอะมันมีอะไรล่ะ
ไอผมไม่เห็นอะไรเลย
มาดูในกล้องนี่ดู เอ็งยืนด้วยใคร
อย่าบอกนะ เดี๋ยว ที่ถ่ายมานี่คือไม่มี อ้าว
ไม่มีไอ้นัทยืนอยู่คนเดียวพูดคนเดียว
เชี่ยคนลุก เอาไงอะ
กลับห้องแล้วเพื่อน
ไม่มาคุยกูก่อนมาคุยกูก่อนบอย
อะไร
เฮ้ยเรื่องนี้มันคุณในสตูดิโอเรามันไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยนะเว้ย
เราก่อนถ่ายเราได้ไปว่าศาลพระภูมิไหมล่ะ
เออวะ
จิบหายแล้ว
เอาไงดีวะ
ไอ้นัทไปไหนอะไอ้ก้าวไอ้นัทอะ
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยเจ้ยไม่รู้กูไปห้องแลบก่อนห้องแลบมันน่าจะปลอดภัยสุดสำหรับกูตอนนี้ เพราะแน่นอนห้องแลบมันไม่มีอะไรแน่นอนกูรับประกันได้เลย เพราะ กูแบบว่าศรัทธากับห้องแลบมากๆ
แล้วอันนี้ห้องอะไรเนี่ยเห็นขังกูตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วละห้องอะไรวะ
เออนะ เดี๋ยวค่อยเล่ามันกูไม่มีเวลามาเล่ากูรีบไปก่อนกูไปแอบก่อน
เอานัดไอ้ก้าว
เออไม่อยู่
เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกล้องก็อยู่ข้างบนหมดเลยอะกลัวไปหมดแล้ว
เราตอนเช้าไปเก็บก็ได้
ตายเหอะ
พวกมึงคิดว่า
หวังว่าคง
ผีเข้ามาในห้องนี้ได้ไหม
ไม่มีทางหรอกนะห้องแลบเราระบบ Security อย่างดี
แต่มันไม่ได้กันผีนะมึง
มันไม่ได้กัน
<laughs> เออ
เอาละเอาไงดีวะเนี่ย
ไม่รู้สิ
เอาไงอะ
ตายเหอะ เราคงต้องอยู่ที่นี่ยันเช้าอ่ะ
ระบบ แล้วไอ้ก้าวมันไปซ่อมระบบเสียงมันวะน่ะเห็นมันไม่พูดอะไรเลย
น่าจะไปที่ห้องตัวเองมั้ง
เอาไงตอนเนี้ยเอายังไง
ไม่รู้
เอายังไงล่ะกับชีวิต
เอางี้
เรา
ขึ้นไปเก็บกล้องก่อนไหม
ได้ไปเก็บ
เอาจริงดิ
ไปเก็บกล้องไปเก็บจอ
ของก่อน และเราค่อยลงมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง
ใช่ ไป
เพื่อความชัวร์
แม่งเอ้
ค่อยๆไปก็ได้ไม่ต้องรีบ
ย เฮ้ยกลัวนี่หว่าแม่งเอ้ย รอบหน้านะกูจะทดลองให้ตัวกูเองหายได้กูจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
เสียงเปิดประตูกูตกใจเพื่อนขอโทษ
ใจ เอาละ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ตั้งสติ ฮึบ
ไม่อยู่นะ
ชึบ ชึบ
ไม่มีหรอกเนาะ
อาชวบ
ไม่มี
อืม
3 2 1ฮัจกเอ้ยสมลิงกุงกีสมลี
งั้น
โอ้โหที่ดีที่เดิมที่เดียว
กุง ขอกล้องกับจอกูแค่นั้นแหละไป เก้าอี้ด้วยกูได้รางวัลเก้าอี้มา
เอ่อ
เออ
<laughs>
เฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับจะมองไม่เห็นแล้วเว้ยเพื่อนอย่า
เดี๋ยวถ้าเราเฮ้ยถ้าเราไม่หายใจ ผีจะไม่เห็น
โอเค
ฮึบ กิ้ว กิ้ว ใครตด
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้กูหายใจไปแล้ว บอย อ่ะโอ้บอยหายไปแล้วหายไปแล้ว โอ้
หายไปแล้วเอ้านัดก็หายไปเดี๋ยวออกอยู่นี่
อย่างน้อยกูก็ได้ของกูกลับคืนมาแล้ว
อยู่ดี
โอ้
เอาไปเก็บ ห้องสตูก่อนนะ
เก็บห้องก่อนไหมเก็บของก่อน
ไปเก็บในสตูกันได้ปะไอ้เจ้าในสตูก็อุตส่าห์จัดซะน่ากลัวเลยชิบหายเอ้ย
ไม่คิดว่ามันจะเป็นผีจริงอ่ะ
โอ้ยเอานะ
เออ
เฮ้ยใครเปิดไฟไอ้ก้าวแน่เลย โอเคไม่น่ากลัวแล้วเว้ยไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว
ไอ้ก้าวอยู่ปะวะ
ลาลา เอาละเอาของมาเก็บก่อน
เก็บ
เก้าอี้ วาง
ไอ้ก้าวไม่อยู่
เอ้าแล้วใคร
หรือมันอยู่ห้องนู้นวะ
เออ
ไปหาดิ แป๊บนึงนะขอวาง
เออ
อุปกรณ์อะไรนิดนึง
อะไรนะ
อย่าไปดูดีกว่าอย่าไปดูดีกว่าอย่าไปดูดีกว่า
อะไรไอ้ก้าวอยู่ในห้องนั้นหรอกปะ
พี่ต้องไปเก็บจอ ขอเก็บ
อย่า
ต้องไปเก็บจออ๋อวางตรงนี้ก็ได้ โอ้
โอเค
ยเอาไงดีวะเนี่ยบอยออกไปจากที่นี่ก่อนไปเร็วกุญแจโอ้ยกุญแจกุญแจ
โอ้ย
ไป
วิ่งอย่างกับบ้านผีปอบโอ้ย
เฮ้ยมันจะพูดทำไม
รอด้วย
โอ้ มัน ขึ้น
ไม่รู้
ไปเร็วใครดีใครได้ไปเร็ว
เฮ้ยไม
เจอ่ กันนัดเจอกันว้ายโอ้ยมา